เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลล์พรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้ผมจะพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA M-SLAZ นะครับลูกค้านะคันนี้คือแต่งเต็มๆทั้งคันรถสวยๆเลยนะฮะชุดสีนะฮะลูกค้าเป็นสีขาวมุกนะตัวนี้เป็นตัว Ultimate นะฮะตัว rare เลยนะสีหายากเลยนะลายหายากนะครับสวยๆเลยคันนี้ไล่น็อตทองมาให้พอประมาณเลยนะครับผมนะเกือบรอบคันเลยทีเดียว เครื่องยนต์เดิมๆนะฮะระบบหัวฉีดนะท่อเดิมผ่ามาให้นะครับเจ้าคันนี้นะ สีสวยมากนะครับลูกค้าคันนี้มีของแต่งมาให้พอประมาณเลยกระจกแต่งชิวหน้าแต่งไล่น็อตมาให้มาพร้อมกับโช้คหน้า upside down สวยๆแบบนี้เลยนะครับดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะฮะ มีกันล้มมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะบังโซ่หน้านะฮะสวยๆเลย รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับผมนะอันนี้เป็นครอบถังกันรอยนะครับลูกค้ารถสวยจริงๆครับผมคันนี้คือหายากๆเลยนะฮะ โซ่สเตอร์สะอาดกริบครับคันนี้ได้มาเป็นท้ายเดิมนะมีการดีดมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะทางร้านตรวจเช็ค service ให้แล้วนะครับผมคือรถพร้อมขับขี่เลยเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะครับลูกค้า เจ้าคันนี้นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 31,000 โลนะครับเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อย ประมาณนี้เลยนะฮะ ท่อไม่ได้ดังมากนะครับผม เครื่องไม่ดังควันไม่ไหลรถพร้อมขับขี่ใช้งานนะฮะ เจ้าคันนี้นะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยครับ